สักดาคม SD1 ดี a i l ไทยแลนด์เฮลโ r ซลเดินไปฉี่ข้ามไปหินโขด,ดนุ้นขดเนี้ยค่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็มาป่วยจุดที่บอกว่าเราไปตกปลาคือเขาลูกนี้หรอใช่ผู้หญิงคนนี้จิกหัวผู้ชาย<อ>คนนี้อยู่ผู้ชายแฟนลอกช่วยผมด้วยอย่างเงี้ย เนี่ยข้างหน้านี้ก็เป็นบ่อน้ำแล้วค่ะพื้นที่เนี้ยโอ้โหบ่อน้ำหนูฝันเห็นเขายืนอยู่ตรงนั้นเลยอะไรเห็นกระตาเนื้อเลยอยู่ตรงก้อนหินตรงนี้พี่ครับผมติดอยู่ที่นี่ผมออกไปไม่ได้เลยครับผมทํายังไงก็ออกไปไม่ได้ผมทําเขาแค้นครับเขาที่ว่าหนูเห็นเป็นผู้หญิงพี่เจผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหนเกมอยู่ในน้ําค่ะเจมองมาโูกเจพ่อมารับแล้วกลับบ้านเลยเกม อ่าหันหลังไม่ต้องมองมองกันนะฮะอย่าหันกลับมามองข้างหลังนะคะพ่อหันกลับมาเลยเดี๋ยวที่บ้านอ่ะน่าจะรู้ว่าเขาถึงไม่ถึงเดี๋ยวดูอาการหมาที่ที่เขารักได้เลยว่ามีอาการ,ย,ารยังไงฮะเสียงไหเวลาเขาเห็นรถแฟนหนูมาเขาจะร้องแบบนี้จริงเหรอใช่จรงเรา<ว>ก็จะกระโดดเกาะจะตะก,กุยจะร้องแบบนี้เลย เป็นความรู้สึกว่าเกมมาจริงเกมมาจริงมา,ม,ม,ามาจริงมันจริงเดินตามแม่เข้าไปแล้วพี่นายเสกสักนผ่าปะทะกลับบ้านนายเสกสักนผ่าปะทะกลับบ้านสวัสดีครับ,รบตอนเราเข้าสู่รายการ The th s e a s o นคนเห็นผีนะคร,ครวันนี้เราอยู่ที่พระพุทธบาทบาท้บานเกิดผม ผมเป็นคนพระพุทธบาทครับเกิดที่นี่เกิดที่พระพุทธบาทแต่ไม่โตที่นี่ไปโตลำนาลายแต่ผมเกิดที่นี่ครับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยผมไม่เล่าให้คุณฟังแล้วกันเพราะว่าผมจะดูว่าคุณเจอหรือเห็นอะไรบ้างได้เลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยได้เลยค่ะเชิญเจ้าของเรื่องครับคุณเอกครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะก็ไปตกปลาเงี้ยแฟนขอก็เดินไปฉี่ข้ามไปหินขดนุ้นขดเนี้ยค่ะนะควนี้หนูก็บอกว่า ยกมือไหว้เขาด้วยจะทํำอะไรอะไรแบบนี้มาตกปลาในที่ของเขาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยทันี้เขาก็บอกว่าจะกลัวทําไมมันไม่มีหรอกพวกเนี้ยถ้ามีก็คงบเห็นกันหมดแล้วอะไรงเงี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็มาป่วยมะเร็งมเมลอดเขาเป็นสายพันธุ์ที่แรงที่สุดในตระกูลมะเร็งเมเลอดเขา คุณเห็นอะไรบ้างเห็น3ดวงวิญญาณหลักๆแต่ว่าที่ชัดที่สุดจะเป็น2ดวงวิญญาณนี้ก็อันแรกที่เห็นเลยก็คือผู้ชายไม่ใส่เสื้ออายุน่าจะเยอะแล้วค่ะประมาณ5-60ได้2อองคือผู้หญิงผู้หญิงดำดำอยู่ในเงามืดๆแล้วก็ใส่ผ้าถุงลายๆอายุประมาณเท่าไหร่คนนี้อันนี้บอกไม่ถูกเหมือนกันพี่เจแต่ว่ามันเหมือนกับไม่แก่แล้วก็ไม่สาวประมาณกลางคนกลางคนสเด็ก เด็กแบบไม่ใช่กุมารทองนะเป็นเด็กเหมือนแต่งตัวสไตล์โบราณใส่จงกระเบนมีจุกไม่ใส่เสื้อ,อแต่ว่าจงกระเบนเขาว่ามันจะไม่ได้เลื่อมๆเหมือนกุมารมันจะเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากถามมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไดคือที่นี่มีใครที่เกี่ยวข้องกับพญานาคราชหรือเคยมีการรับองค์ของพญานาคหรือมีการไหว้บูชาพญานาคราชไหมเพราะว่าหนูรู้สึกว่าที่นี่มีคนบวงสรวงหรือมีคนบายสีอะไรเกี่ยวกับพญานาคโอเคอ่ะ ประมาณสามสี่อย่างนะผมถามก่อนเอาเรื่องพญานาคเลยใกล้ตัวมีไหมหนูไม่มั่นใจแต่ว่าเมื่อก่อนแม่เคยไปรับอะไรที่เป็นผู้หญิงชุดเขียวมาเป็นรูปปัน้นแต่หนูไม่รู้ว่าเกี่ยวกับพญานาคโอเคโอเค,อเ,คเอาเอาแค่นี้ก่อนนะสองเนี่ยเอาตั้งแต่คนแรกที่เจอผ,ผู้ชายคนแรกมีไหมเอาแค่มีไม่มีมีนะไม่มั่นใจว่าเป็นตาหรือเปล่าโอเคสองผู้หญิงผู้หญิงใส่ผ้าถุงดำ ไม่ใช่ตัวดําแบบผิวดํานะคะแต่หมายถึงเขาอยู่ในออร่าที่มันดําๆอ่ะเหมือนมืดดูแบบกลุ่มควันมืดๆอะมองไม่เห็นผมยาวคนนี้ผมยาวมีไหมผู้หญิงวัยกลางคนผมยาวไม่เคยเห็นค่ะโอเคคนต่อไปเด็กมีไหมครับไม่เคยเห็นไม่มีใครเคยเห็นโอเคและทั้งหมดเนี่ยที่คําว่าหนูไม่เคยเห็นกับมีคนมาบอกว่ามีลักษณะนี้มีคนไหนตรงม้างไหมมีคนที่มาที่บ้านค่ะเขาบอกว่าเห็นเงาผู้หญิงดํดำ อ,อยู่ข้างหลังแล้วก็อีกคนนึงก็บอกว่าเห็นเหมือนกันแต่หนูไม่มั่นใจกับลักษณะใช่กับคนที่เขาเห็นหรือเปล่าอืมโอเคคุณเห็นผู้หญิงตรงไหนอยู่ในบ้านค่ะแต่ว่าเหมือนอยู่ตัวบนบน,บนตัวบ้านพี่เจตรงชานนะตงรงชานเอ่อไม่ชัดเจนแต่ว่าคิดว่าอยู่อยู่บนบ้านบ,บ,บนบ้านใช่<อ>แล้วก็มีอีกคนนึงค่ะบอกว่าเขามาเห็นผู้หญิงอยู่บนบ้านหนูแล้วก็บอกว่าเขาอยากได้ชุดไทยเขาไม่มีสื้อใส่ มาบอกแม่หนูแบบนี้แต่หนูไม่รู้ว่าลักษณะเป็นแบบไหนผมถามอาจารย์โอครับบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางไหนอาจารย์อพิงเหนือหน้าใต้พิงเหนือหน้าใต้จากที่เราเห็นเนี่ยมีไก่อยู่เต็มไปหมดเลยตรงนี้นะส่งผลยังไงของบ้านหลังนี้คือลักษณะของเชภูมินะแล้วก็เป็นบ้านต่างจังหวัดในในระบบคนไทยเนาะเคยเยอะเนี่ยือส่วนมากคนไทยจะเป็นยกสูงแต่ถุนบ้านเนี่ยเขาจะโล่งเลยแล้วก็หน้าบ้านก็จะ รลๆหน่อยมีะไรล้อมๆหน่อยคือช่ภูมิาตามพงจุย้ยเนี่ยมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร,ร่เจเขาเรียกถือว่าเสียหน้าบ้านเนี่ยจะบอกลักษณะของจูเซ่ครับหน้าบ้านาจริงๆก็ต้องโปร่งและโล่งและสะอาดเลยครับคือห้ามมีอะไรบดบังเขาครับ,รบถ้ามีอะไรบดบังเนี่ยก็คือมันจะหมายความว่าหนึ่งเนี่ยเรื่องของการทะเลาะกาันเรื่องมีปากเสียงกันเรื่องโชคลาภก็ตาม,มสิ่งที่ดีเนี่ย มันก็จะเข้ายากอ่าแล้วเรื่องการทะเลาะเนี่ยหรือมีปัญหาขัดแย้งนู่นนี่กับคนอื่นมันก็จะเกิดปัญหาด้วยครับอันนี้เ,พเฉพาะด้านหนา้าโอเค,อเคผมถามหน่อยเรื่องโชคลาภเรื่องการเงินมีปัญหาไหมมีหนักมากหนักมากเรื่องของการทะเลาะเบาแหวงมีไหมหนักมากถึงกับแบบทำลายร่างกายอุ้ยรอใช่โอ้โหอันนี้เกิดจากโจเซ่หน้านะครับ ฮะตอนนี้ขยับเข้ามาแล้วนะ,ะเรื่องเนี่ยมีอยู่ว่าคุณเอมีแฟนและแฟนได้ไปทักอะไรบางอย่างมาอ่าได้ไปทักอะไรบางอย่างมาและเกิดเหตุการณ์ไปตรวจเจอโรคโรคหนึ่งนั่นก็คือโรคมะเร็งเ,เป็นสายพันธุ์ที่ แรงที่สุดที่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นกรรมพันธุ์ก็ไม่สามารถเป็นได้แต่แฟนหนูเป็นคนแรกของตระกูลเขาเลยเป็นคนแรกซึ่งไม่มีใครเคยเป็นมาก่อนใช่ค่ะอันอันนี้หนูขอถามนิดนึงนะแฟนยังอยู่ไหมเสียไปเมื่อเพจิกาปีที่แล้วแฟนผอมไหมผอมแล้วก็ผิวคล้ำไหมไม่ไม่ประมาณพี่เจข่าวกว่าค่ะประมาณพี่โอพี่สมะประมาณพี่อะแล้วก่อนเสียคล้ำไหม ก่อนเสียมันจะเป็นแบบรอยค้ำเหมือนรอยเข็มเจาะอยู่ตรงพอพี่เห็นเป็นเป็นคล้ำๆโอเคถ้าคุณเห็นผู้ชายคนนี้อยู่ตรงไหนตอนนี้หนูใน,ในนิมิตในนิมิตแต่เขาอะเหมือนดูใต้ถุนบ้านอะอารมณ์แบบเหมือนโดนกดอะไรไม่รู้โดนอะไรกดไว้ไม่รู้อยู่ใต้ถุนบ้านและที่สําคัญคือหนูเห็นผู้หญิงคนที่สองที่หนูเห็นอะที่บอกว่าใส่ผ้าถุงเขียวๆไล่ๆอะไม่ได้พูดว่าเขียวเนาะแต่ว่าที่หนูเห็นคือเขียวๆไลาๆ เหมือนยืนทับเขาอยู่เนี้ยแต่มันมีไม้กั้นระหว่างเขากับผู้หญิงคนนั้นนะเหมือนไม้กระดานกั้นแต่ผู้ชายคนนี้ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสาั้นแล้วก็แบบเหมือนรั่งร้องไห้อยู่ม,มันเป็นการสื่อในเชิงนัยยะว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้เสียชีวิตโดยปกติและไม่ที่เสียชีวิตเพราะโรคที่เป็นอ,อาการที่เขาเสียชีวิตน่าจะไม่เกี่ยวกับตัวโรคสักสักทีเดียวค่ะคือมันมีสิ่งที่มองไม่เห็นเกี่ยวข้องเป็นหลักคุณกำลังจะบอกว่า จริงๆแล้วเขาอาจไม่ได้จะเป็นมะเร็งก็ได้เป็นด้วยวิบากหรือด้วยอะไรบางอย่างแต่ถ้าสาเหตุการเสียชีวิตหรือความรุนแรงหรือความรวดเร็วในการเสียชีวิตมีสิ่งที่มองไม่เห็นมาบงการค่ะน่าจะใช้คำว่านะหนูได้ยินได้ยินได้ยินคนพูดไม่รู้ใครพูดว่าก็มันโดนของไงแต่ แต่หนูไม่รู้พี่หญิงคนนี้คือของไหมแต่เขามันเป็นเสียงพูดเข้ามาทางฝั่งขวาซึ่งในเซนโซมาถ้าเข้าฝั่งขวาคือเทวดาฝั่งซ้ายคือวิญญาณอันนี้เหมือนเป็นแบบเจ้าที่ที่บ้านหรืออะไรไม่รู้อ่ะมีป่ะมีป่ะผมว่าผมอยู่ใกล้มากเลยไม่รู้มีหรอไม่น่ามีไหมแต่ว่าอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะพูดมาเป็นเสียงผู้ชายว่ามันโดนของไงแล้วผู้ชายคนนี้ กับสิ่งที่โดนผู้หญิงยืนกดอยู่อ่ะมันลักษณะคล้ายโดนของจริงพี่เจคือมันเหมือนโดนบงการผู้หญิงคนนี้เหมือนโดนบงการอีกทีแต่หนูไม่รู้ว่ามามา,มาจากใครอะไรอย่างเงี้ย นิดหนึ่งพี่เจก่อนเขาเสียหรือในช่วงที่เขาป่วยหนัก,นกๆสุดๆเนี่ยเขามีอาการมึนหัวเวียนศีรษะหรือปวดหัวไหมเป็นเกือบทุกวันเ,เพราะว่าตอนนี้หนูมีอาการใช่ค่ะเขาส่งมานะเขาส่งพลังมาใครส่งผู้ชายค่ะเป็นจนถึงกับขั้นวูบไปชั่วขณะหน้าซีดเลยคราวนี้ครับผมจะเล่าเรื่องต่อไปนะ,ะเพราะว่าคุณบอกว่าคุณเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วใช่ค่ะอ่าฮะที่ผมไม่เล่าเนี่ยผมจะลองดูว่าคุณเจออะไรโอเคอ่ะเริ่มตั้งแต่แรกครับว่าคุณเจออะไรตั้งแต่ฝันแรกเลย ฝันแรกก็คือหนูขึ้นไปตกปลากับแฟนแม่หนูไม่ได้คนตกแต่แฟนเขาพาขึ้นไปฝันม,มันขึ้นไปเลยค่ะกเรื่องจริงไปตกปลาก,ก่อนอขึ้นไปบนแหล่งเป็น,เป,นเป็นแอ่งน้ำลึกอะคะ่ะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติบนเขาแต่ว่าอยู่แถวบ้านแฟนเลยเขาขึ้นไปเขาก็จะไปยืนฉีม่มัางไปแบบบอกมัางว่าตรงนี้มีคนตายชีย้แบบนะี้ตรงนี้คนโดนฆ่าตายนะแล้วก็ล่วงลงมาในบ่อนี้อ,อะไรแบบนี้ค่ะเขาก็แบบหนูว่าจะพูดทําไม๋ยวเขาก็ตามกลับไปหรอกเขาบอกว่า ไม่จริงหรอกขึ้นมาตั้งหลายครั้งแล้วทําทไมไม่เห็นเจอเลยถ้าเจอก็คงเจอกันไปหมดแล้วคราวนี้พอกลับบ้านมาหนูก็ฝันว่ามีผู้หญิงขึ้นมาจากบอบรงนั้นนะคะยือนอยู่ขอบบ่อแล้วก็ผิวซีดเหมือนแช่น้ํามานานแล้วก็ใส่ชุดข,ขาวแล้วก็ผมยาวเปียกชี้หน้าแล้วก็บอกว่ากูหิวเอาข้าวใส่ใบตองมาให้กูกินหน่อยหนูก็บอกว่าแล้วจะเอายังไงเนี่ยฝันแบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นไปแล้วถ้างั้นนะเพราะว่าข้าบุหนูน่ะคโดนฆ่าตายหลายคนแล้ว เขาก็ขึ้นไปแล้วเขาก็แบบมันไม่มีหรอกอะไรเงี้ยมันไม่มีจริงหรอกพวกเนี้ยพอหนูฝันได้ประมาณอาทิตย์ไม่เกินเดือนเขาก็มาตรวจเจอมะเร็งเลือเขาครั้งแรกเลยที่เป็นผู้หญิงคนนี้ตัวผอมผมยาวกระเซอือกระเซิงใช่ไหมคะผมยาวประมาณนี้<ช>เลยค่ะ ตรงกับที่หนูเห็นนะพี่เจแต่แค่ชุดอะหนูไม่ได้เห็นทรงผมไม่เป็นทรงผมกระเซิงกระเซิงแต่ว่าแค่ที่หนูเห็น่ะหนูไม่ได้เห็นเสื้อเขาเพราะว่าไอออร่าความเมฆหมอกของเขาอะมันบังเสื้อผ้าหมดเลยแต่หนูเห็นว่าข้างล่างเป็นเหมือนผ้าถุงหรือเป็นกระโปรงยาวคิดว่าเป็นผ้าถุงที่บอกว่าอยู่ในกลุ่มดําๆดูดําๆใช่ใช่ที่เห็นบอกว่าเห็นคนที่สองที่อยู่กลางบ้านอ่าฮะงั้นแปลว่า ตอนนี้เนี่ยผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ค่ะและ้วดวงวิญญาณของแฟนก็อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่เนี่ยหนูไม่รู้ว่าเป็นในยะของการอยู่หรือว่าอยู่จริงๆเพราะว่าภาพที่หนูเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาโดนสะกดนะไม่ได้หมายความว่าไม่ได้แฟนนะโดนสะกดนะแต่แฟนเเหมือนโดนข ắng, ังอยู่ในที่ไหนที่หนึ่งโดยผู้หญิงคนนี้เป็นคนเอาวิญญาณเขาไปสะกดหรือข ắng, ัองรูตัวเดียวกันนะอาจารย์โอว่าอันเดียวกันไหมพี่ก็ คอนเซื่อผมนะเป็นผมเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นภาพภาพหรือความสื่อให้ส้มมีความความหมายว่าเออประมาณแบบนี้เรื่องราวผู้หญิงคนนั้นอยู่บนสะน้ำบนสะน้ำงการที่เขามาเอาเนี่ยเขาต้องการสมมตินะถ้าเอาเขาเอายิงนะเขาก็ต้องพาคนของที่นี่ไปไปอยู่กับเขาแุ้ยลทั้แต่ว่าก่อนที่เขาจะกลับไปให้คีโมครั้งที่สองที่เขาเป็นเขาไปนอนอยู่ที่แฟตแล้วเขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงอ่ะผมยาวๆกับแบบ เป็นเงาผู้หญิงนั่งทับน้าอกเขาแล้วเขาหายใจไม่ออกแล้วเขาดิ้นแต่ว่าเขาเรียกหนูไม่ได้แต่แต่ถ้าเข้ามานี่ได้แปลว่าตรงนี้ต้องมีจุดเชื่อมต่อทั้งทั้งที่เราใช้ชีวิตกับแฟนที่บ้านนน้นใช่ค่ะแต่เข้ามาที่นี่ได้เชื่อมต่อพี่เจมมันเชื่อมต่อโดยที่เราไปหาเขาแล้วที่นน่นเฝ้าแฟนให้คีโมที่โรงพยาบาลหนูก็ฝันเห็นเขาไปเย็นอยู่ไปไหนก็ได้ไปไหนก็เจอแฟนก็คือไปไหนก็ได้ใช่ค่ะเจอ คือเขาเราไปเราไปไปข้างบนมาแล้วเราไปหาไปตกปลาหรือไปทําอะไรก็แล้วแต่นะแล้วเราไปทักหรือเราไปนี่กันอยู่แล้วหรือเราตอบรับเขาอยู่แล้วนั่นคือถือว่าคอนเน็กไปแล้วคือเขาตามคนอยู่แล้วพี่เจอ๋อเหรอคืออันนี้ผมเคยมีประสบการณ์อ๋อเหรอโอ้โหเป็นห้าสิบโลร้อยโลยังมาได้เลยครับอ่านั่นแหละครับเพราะฉะนั้นพอเราไปคอนเท็ไปไปไปทักเขาแล้วอะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมาแล้วตามเราได้แล้วก่อนที่แฟนเสียหนูก็ไปดูดวงเหรอใช่ดูว่า ดูว่าผู้หญิงที่หนูฝันเห็นะคือใครเขาต้องการอะไรคนที่เขาดูให้เขาบอกว่าเขาติดตามมาเขาจะเอาชีวิตแฟนหนูโอ้นี่ยิ่งตรงเลยพอทักไปได้ประมาณสองอาทิตย์แฟนหนูก็เสียเลยรใช่เพราะว่าก่อนที่เขาจะเสียเนี่ยเขาแนะนําให้แฟนหนูกับหนูไปศาลเจ้าพ่อเสือไปสี่เสาชินช้านะใช่ค่ะครับแล้วก็ให้ไปปฏิบัติธรรมแฟนหนูก็พูดแบบว่าเลิกตามไม่แล้ว ปล่อยไปเถอะเดี๋ยวจะไปทําให้อะไรแบบนี้อ <Ừ. S 2> พอพูดไปได้สองทิศแฟนหนูก็เสียเลยแบบกลางวันหนูนั่งคุยกันไปเยี่ยมเขาเขาให้เข้าได้เยี่ยมแค่เที่ยงนั่งคุยกันหัวเราะกันปกติอ <Ừ. S 2> แล้วหนูก็กลับบ้านพอหมดเวลาเยี่ยมส่งรูปๆปไปให้ดูไม่ตอบแล้วบ่ายสองเขาบอกว่าไปแล้วแล้วหนูไปเห็นสภาพก็คือแบบเลือดทะลักนองเต็มไปหมดเลย<อ>ใช่ ขอบคุณค่บสปอนเซอร์และขอบคุณทุกคนนะฮะที่สนับสนุนรายการ The s i x t เ e n คนเห็นปีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปนะฮะและขอขอบคุณเอศักดาคมนี่เลยครับพี่เอสักดาคมนะผัดเครื่องยุค 5G พี่เเนี่ยเขาสนับสนุนรายการเราอันนี้ผมพูดตรงๆนะเขาสนับสนุนรายการเราเพราะว่าเขาอยากทําบุญผมก็ไม่อยากจะพูดว่า เขาทำทำบุญกับรายการเราแล้วชีวิตเขาดีนะแต่มันเห็นแบบนั้นจริงๆชีวิตพี่เอเนี่ยก็อยู่กับการทำบุญทำเจดี JD, สร้างเจดี JD, สร้างพะระสร้างนู่นสร้างนี่จริงๆผมอยากให้ไปติดตามเขาด้วยนะ,ะเขามีช่อง YouTube ช่องสองอย่างเซียนอ,อยากจะดูพระเครื่องเป็นหรือว่าอยากจะรู้ว่าพระเครื่องดูกันยังไงอ่ารุ่นนี้ดูอย่างนี้รุ่นนั้นดูอย่างนู้นามาสอนเลยเขาเอาเซียนมาสอนโอ้เอาเซียนมาสอนด้วยไม่ได้สอนเองด้วยถูกต้องคุณจะได้ดูพระเครื่อง เป็นแบบมืออาชีพเข้าไปติดตามได้เลยนะฮะใน YouTube ช่องส่องอย่างเสียนครับผมขอขอบคุณ SD1 Thailand ค่ะเขามีโลลลิตคุณรู้จักบ้างโลลลิตอ่ะคนที่ขับรถกระบะไม่ใช่คนที่เขาขับรถกระบะเนี่ยมันจะมีกระบะท้ายใช่ไหมและกระบะท้ายคุณลองคิดดูดิว่าอยู่ๆไฟท้ายหายอยู่ๆน้ําโดนของเปียกโลโลลิตเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้ปิดกระบะท้ายครับมีทั้งระบบแมนนวลและออโต้ปิดไปเลยเรียบๆเลย แล้วทํามาจากอลูมิเนียมขึ้นไปเหยียบเนี่ยโหลดประมาณ70กิโลนะไม่เสียหายใครที่ขับรถกระบะนะ,ะผมว่าเป็นอุปกรณ์ที่คุณต้องมี<ส>เข้าไปติดตามรายละเอียดได้เลยนะฮะที่เพจ SD1 Thailand นะหรือเข้าไปที่หน้าร้านก็ได้<อ>หน้าพุทธมณฑลสายสี่ ขอขอบคุณฮัลโหลโซล่านี่เลยครับใครอยากจะติดโซลารเซลล์ทุกวันนี้ราคาแบตเตอรี่ย่อมเยาวลงแล้วแต่ได้ยินว่าเขามีผ่อนด้วยนะอ้ามีผ่อนด้วยผ่อนกับธนาคารครับคุณสามารถทํากู้แล้วผ่อนเริ่มต้นพันกว่าบาทเองสิ่งสําคัญคืออะไรรู้ไหมอะไรพี่ความสบายใจคุณจะติดโซลารเซลล์เครียดนะ ครียดสิพี่มันจะดูแลเรายาวไหมมันคือการลงทุนเลยนะมันคือเ <ü> งินก้อนนะอา่าฮะเพราะฉะนั้นรีบโทรตอนนี้ hello solar ครับโทรเลยคะ่ะแผ่นทองอากงเฮ่งเจียฉีเทียนต้าซิ่งผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าดินที่ออกจากสาลเจ้าฉีเทียนต้าซิงประเทศฮ่องกงโดยทางสาลเจ้าได้ทำร่วมกับรายการเดอะซิกเซ้นคนเห็นผีและได้ทำพิธีจากสาลเจ้าประเทศฮ่องกงโดยนักพรต ด้านหน้ามีคำอว้ยพรมงคลให้นำพาซึ่งสิ่งมงคลพันประการทั้งด้านโชคลาบเจ้านายเมตตาโชคดีในทุกๆเรื่องด้านหลังประกอบไปด้วยยันและของใช้มงคลประจำตัวของอากงชีเทียนต้าเซินคาทายูอีเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งสิริมงคลจะส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานได้ดียิ่งนักน้ำเต้าเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งการป้องกัน และเสริมโชคลาภได้เกือบทุกด้านลูกถอสัญลักษณ์แห่งการมีอายุยืนยาวรักก้าววงบอกถึงความมีสติในทุกขณะกระบองอาวุธวิเศษที่คอยปกป้องและต่อสู้กับธุรกิจการงานที่มีคู่แข่งเหมาะอย่างยิ่งถือว่าเป็นแผ่นทองที่ครอบคลุมในทุกๆเรื่องจริงๆสนใจบูชา แผ่นทองอากงชีเทียนต้าเซิ่งรุ่นที่สองติดต่อได้ที่ Line at The s i x s e n s e TV ของดีที่พวกเราคัดสรรอยากให้ทุกๆคนมีไว้ติดตัว และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามพวกเราเดอะซิกเซนคนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage แ,และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับกดเลยจ้าขออนุญ,ญาตนะครับขออนุญ,ญาตเข้าบ้านนะคะว้ายตะโกนออกมาด้วยว่าคูไม่ให้เข้าเฮผู้หญิงผู้หญิงป่าไม่ว่าเลยบ้านใคร บ้านใครไม่ใช่บ้านเขาอ่ะทำไมเขาห่วง่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครยังไม่รู้ว่าเป็นใครยังไม่รู้ยังไม่รู้แต่ว่ามีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ตะโกนอยู่นี้ตะโกนผู้หญิงที่ตะโกนเนี่ยคือผู้หญิงคนไหนผมยาวผมยาวที่เห็นคนที่สองอะที่บอกว่าใส่ผ้าถุงลายลอ่ะ ก็คือคนที่กดผู้ชายอยู่ใช่คนที่กดเพราะว่าเพราะว่าผู้หญิงคนเนี้ยเหมือนเขาจ้องจะยึดทงตรงนี้ด้วยอ่ะเหมือนอารมณ์เหมือนแบบตรงนี้เขาจะยึดเป็นสารเขาอ่ะหาที่อยู่อ่ะไม่มีใครอยู่เลยหมายถึงในรอบบ้านหนูอ่ะตรงเนี้ยค่ะจะไม่มีใครอยู่เลยก็คือขึ้นมาก็ข้างในบางทีก็จะปิดไฟมืดหมดข้างนอกคือคุณเน่กำลังจะบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่แต่้ายในใช่ค่ะอ่าฮะแล้วถึงเวลาไม่มีคนอยู่ก็ปิดไฟมืดหมดเพราะว่า ห้องนู้นก็ไม่มีคนอยู่ตอนที่แม่เรียนแม่บอกว่าเคยมีผู้หญิงไปกวนห้องนู้นแล้วก็ตอนแม่นอนไม่ได้แม่ก็เลยย้ายมานอนกับตาซึ่งถ้าจะบอกแบบนี้เนี่ยแปลว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยหนูไม่รู้ว่าคนเดียวกันอยู่มานานแล้วก็ถ้าถ้าเป็นคนเดียวกันก็คืออยู่มานานแล้วโอเคคุณเอ๋เคยบอกว่าคุณยายบอกว่ามีเสาหนังตะเคียนเสานังตะเคียนต้นหนึ่งแต่ก่อนมันจะลั่นทุกวันแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยลั่นแล้ว ใช่ค่ะคนที่เขาเคยมาที่บ้านที่เขาแบบเหมือนคนแก่ที่ดูได้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าคนนี้เขาบอกว่าห้ามเอาอะไรไปต่อเขาเขาเจ็บผมย้อนกลับไปครั้งแรกที่คุณบอกคุณเห็นผู้หญิงคนนี้ค่เขาแต่งตัวแบบเหมือนจะเป็นนางตะเคียนเออไม่ใช่ชุดขาวแน่ๆเ,เป็นผ้าถุงผ้าถุงเขียวๆลายๆอ่ะถ้าผมบอกว่าเป็น เป็นนางตะเคียนได้ไหมอาจจะเป็นนางตะเคียนได้ไหมก็ได้ก็ได้ก็ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกขัดแย้งนะหนูก็รู้สึกว่าไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่คาดว่าจะมาจากจากน้ำนู้นก็ได้สิ่งที่คุณฝันเห็นเขามองเป็นผู้หญิงยุคปัจจุบันหรือย้อนกลับไปต้องใส่ชุดไทยเป็นเหมือนชุดขาวยาวๆธรรมดาเป็นเดรสยาวถูกไหมแล้วก็ผิวซีดผิวซีดหน้ามองไม่ออกมาเพราะผมมันลุงลัง่าฮะแต่รู้ว่าเป็นผู้หญิงเออหอมใช่ค่ะ หน้าคือเรียวๆไหมผมหนูเห็นไม่ใช่เพราะผมมันบังไม่เป็นทรงมันฟูแต่ทรงผมและลักษณะของผู้หญิงที่หนูเห็นก็คล้ายกับที่น้องเขาบอกไม่ได้ข่าวชุดแบบไม่ได้ข่าวขนาดนั้นมีเปื้อนคราบเหมือนดินโคลนอะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเคไม่เป็นไรทัางนั้นเราอาจจะมีหลายดวงวิญญาณลองดูค่ะที่เราเห็นใช่ถูกไหมโอเคมาถึงด้านนี้อันนี้คือไม่มีคนอยู่เนาะด้านนอก รวมทั้งห้องนู้นห้องไ<ช>หนห้องนี้อันนั้น,นเป็นห้องแม่ทําเป็นห้องเก็บของเก่าไปเลยกลายเป็นเก็บของอ่ะผมขออนุญาตสารวจก่อนได้ยินเสียงหัวเราะมาจากในห้องพี่เจจริงป้าเสียงผู้หญิงหัวเราะแบบคิก,กคัก,กค,คิกคักอ่ะคือคิกคักอยู่หลายคนหรอไม่รู้เหมือนแบบอย่างเงี้ยเหมือนสนุกอ,ะอาา่ะอ่าอันนี้ฝั่งเสือเสือรับส่งผลยังไงอาจารยของบ้านเ,เนี่ยก็คือจะทําให้คนในบ้านเนาะ ก็จะมีปากเสียงก็เลือดออกยางออกเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ทำอะไรนะมันก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องผ่าตัดแล้วก็หนักสุดก็คือการสูญเสียหนูเพิ่งไม่ผ่าตัดหนาหรอไม่ได้ประมาณปีหนึ่งและนี่ฝั่งผู้หญิงด้วยใช่เป็นก้อนเนื้อประมาณ5เซนครับขออนุญาตตาตานะบานตาเนาะผัดไปได้เลยค่ะอันนี้ห้องใครลูกนอนด้วยกันหมดเลยค่ะทุกคนในบ้านผู้หญิงคนนี้ ูไม่แน่ใจว่าเสาต้นนี้หรือว่าต้นนู้นคือที่พี่รู้สึกนะพี่รู้สึกต้นนี้ใช่ค่ะที่ที่หนูรู้สึกกับพี่เจนรู้สึกต้นนี้แม่หนูบอกต้นนี้แต่ว่ายายบอกไม่รู้ต้นนี้หรือต้นนู้นที่หนูรู้สึกหนูรู้สึกต้นนี้ต้นเนี้ยตอนที่ยังไม่ทําห้องเคยมีผ้ายานสีแดงแปะถ้าสมมติเราบอกว่าเป็นต้นตะเคียนผมว่าโอกาสที่จะมีลักษณะแบบเนี้ไม่น่าใช่ลายลายมันไม่ได้อคือตะเคียนไหมคงไม่ใช่ตะเคียนแต่ถ้าถามว่ามีนางไม้ไหมอ่ะอาจจะมีได้เพราะรู้สึก โอเคแต่พี่เจหนูกลับรู้สึกว่ามันซอนกันมันเหมือนเคยมีนางไม้อยู่ที่นี่แล้วนางไม้เจ้าของเดิมอ่ะเจ้าของเดิมอ่ะคืออาจจะมูไปหรืออาจจะไม่ได้อยู่ในต้นนี้ร้อยเปอร์เซ็นแล้วแล้วมันเหมือนมันมีอะไรที่พยายามจะมาแทรกใช่ตอนนี้นะที่รู้สึกอ่ะเหมือนมันมีอะไรซ้อนกันคือเห็นผู้หญิงคนคนเดิมอะค่ะก็คือคนที่ที่พ้าถุงสีเขียวใช่สวัสดีครับ คุยได้ไหมจะเอาอะไรกันจะเอาอะไรกันหมายถึงแบบต้องการอะไรมายุ่งกับเขาทําไมแม่เคยที่หนูบอกว่าแม่เคยไปรับรูปปั้นมาเป็นชุดสีเขียวผู้หญิงขาวๆอ่าฮะแล้วเขากลัวถือไม่ได้เขาก็เลยเอากลับไปคืนผระรูปปั้นอะไรเป็นพญานาคหรือเป็นผู้หญิงแต่หนูไม่รู้รูปปั้นอะไรเขาเป็นเหมือนแบบว่าผู้หญิงอะไรสักหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาแล้วเขากลัวถือไม่ได้พระแล้วเขาก็เลยไปคืนพระนานแล้วค่ะนานมาก แล้วคนที่มาตั้งสารให้ใหม่เขาเอาบายสีเหมือนแบบเป็นทรงพญานาคค่ะมาตั้งสารให้เพราะว่าตุ๊กตานางรำอ่ะมันอ๋ใช่พี่เห็นพี่เห็นที่คุณพูดตั้งแต่แรกว่าเรื่องพญานาคใช่ทักแม่หนูว่ามีผู้หญิงตามติดอยู่แต่เขาไม่ได้ทาอะไรหนูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเอ้ยผู้หญิงของแม่หรือเปล่าที่เห็นทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปได้นะเขาบอกว่าเนี่ยคนนี้ช่วยนะถ้าไม่ช่วยตอนรถชนตายไปแล้วหนักขนาดนั้นอ๋อนี่คือคนช่วยแม่แต่เราแต่เราไม่รู้อาจจะไม่ใช่นี่ก็ได้ ถูกไหมเอาคุณส้มว่าไงหัวลาอหัวลาะแปลกๆอารมณ์เหมือนแบบไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเองแต่เป็นแต่ได้ผลงานเฉยเลยอะอ๋อเหมือนประมาณว่าออยู่ๆกูก็ได้อยู่ๆกูก็ได้ได้ความดีความชอบแต่ถามว่าถามเกี่ยวกับตัวเขาไหมที่เกิดอุบัติเหตุอะเขาก็ไม่ได้เป็นคนทานะพี่เจมันก็เป็นคราวเคราะห์ของพ่อกับแม่แต่ตัวเขาอะเขาไม่ได้เป็นคนอุ้มสองคนนี้ไว้และผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนที่ยืนทับแฟนอยู่ปะ คลายคลายอา,อาจจะผิดตัวนะอาจจะผิดตัว,ตวแต่ค,คลายนั่นว่าผู้หญิงคนนี้คุณคิดว่าแยกคนละส่วนเลยแป๊บหนึ่งนะพี่ทรงผมเดียวกันแต่ม<ร>เดียันไม่เหมือนกันอ่าคนที่มาให้เห็นไม่ใส่รองเท้าใช่ไหมใช่ค่ะเอองั้นคนละคนอันนี้แต่งเทา้าอันนี้มีรองเทา้าอันนี้มีเหมือนคือไม่เห็นเทา้า ไม่มีเท้าแต่แต่ไม่เห็นเท้านะพี่เจเหมือนเท้าแบบไม่มีอ่ะมันเท้าลอยๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องเรื่องของการเจ็บป่วยมันจะมาแม่บอกว่าตรงเนี้มีส่วนไหมคะมีเลยนะคืนเนี้ยน้องหนูนอนตรงนี้นอนตรงคือด้วยใช่ลแล้วแล้วน้องจะเป็นโรคปิดตกเครียดมากเพราะว่าที่นอนโดนกดที่นอนรองอยู่ใต้เนี้เป็นสีมูเพราะว่าหนูเคยจ,จําจากรายการพิสับ นี่นะคิตตี้สีชมพูโดนทั้งนี่คือกฎอันนี้ในเรื่องของจิตวิทยาก่อนนะจิตวิทยาเนี่ยสีชมพูเนี่ยผมผมไม่รู้เขาอาจจะเป็นคิตตี้สวยๆน่ารักน่ารักชมพูมันออกกลิ่นแดดไปทําให้อารมณ์ร้อนใช่น้องหนูคนนี้อารมณ์ร้อนมากใช่ไหมโมโหน้องอีกคนนึงก็ทุบบักเลยเออทุบแล้วก็เนี่ยนอนพับเนี่ยเขาตื่นเช้ามาเขาลืมตามาเขาก็จะเห็น หมือนกูมีอะไรทับอยู่เขาบอกเขาจะตื่นมาแบบมันชอบปวดแบบไม่ค่อยสบายตัวอือโอเคคือมันเหมือนนอนอยู่ในกล่องคิดมากเครียดมากบางทีก็เหมือนซึมไปเลยก็พูดกับแม่อยู่ว่ากลัวไปโรคซึมเศร้าอืออ่ะแกตรงนี้นะลูกนะเดี๋ยวเราไปไล่ตามหาผู้หญิงคนนี้ก่อนผู้หญิงคนนี้หายไปไหนแล้วผู้หญิงคนหรือว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่สิ่งที่หนูเห็นอาจจะเป็นผู้หญิงนางไม้ที่หนูเห็นในบ้านตอนแรกอ่ะที่บอกว่าผ้าถุงเขียวที่บอกว่ายืนเหยียบผู้ชายอยู่อ่ะหนูกลับมีความรู้สึกว่า เป็นอีกคนหนึ่งผู้หญิง,ญงที่ตามมาจากตามมาจากบอ่อน้ำ,นำซึ่งหนูมีความสุขว่าผู้หญิงลักษณะคล้ายกันมากแต่คนละดวงวิญญาณแน่นอนอืมอืมอืมอันนี้ <Okay. S 1> คือสิ่งที่เราต้องตามหาว่าอีกดวงคือใครคือใคร,ใครนะ